ตอนแรกก็คือเดือนแรกก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็หลอกให้เราเหมือนเราลงทุนเพิ่ม อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเดือนที่ สอง มันก็คือหายไปทั้งหมดเลย อย่างเงี้ยค่ะ
Forex Bangkok.
อ่าวันนี้เรามีรายการใหม่แกะกล่องเลยนะครับคุณไอซ์นั่นก็คือรายการรู้เล่ห์ทันเหลี่ยมในตลาดการเงินนั่นเองครับผม
อ่า
อ่าก็ไปดิวมาสองท่านนะครับในวันนี้ก็เดี๋ยวเป็นใครเรายังจะไม่เฉลยแต่ว่าที่แน่นอนนะครับทั้งสองท่านเนี่ยเขามีประสบการณ์ในการลงทุนบนตลาดการเงินแน่นอนนะครับคุณไอซ์ไม่ว่าจะเป็นอ่าตลาดที่อาจจะไม่ใช่เป็นตลาดการลงทุนการเงินอย่างที่เราลงทุนกันณปัจจุบันเนาะอาจจะเป็นในเชิงของการถูกหลอกหรือว่าการถูกชักจูงโดยคนรู้จักหรือคนสนิทเนี่ยครับผมอยากจะนำเรื่องราวโมเมนต์ตรงเนี้ยมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ฟังกันเพราะว่าเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการที่เราได้ได้ได้รับฟังรูปแบบหรือมุมมองของคนที่ถูกลงทุนถูกหลอกในการลงทุนนะฮะมันจะทำให้ เราอะครับมีภูมิคุ้มกันที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเราเชื่อว่าตรงเนี้ยจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นวิทยาทานให้กับทุกๆคนได้นั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับเราน่าจะลุยกับท่านแรกกันเลยไหมครับผมเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งแล้วว่าเขาพร้อมแล้วแหละ
มาครับ
นะครับสวัสดีครับรบกวนแนะนำตัวเองกับ เราแล้วก็คนที่ฟังอยู่ทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิ่งกวินฉัตรนะคะ ค่ะอาชีพเป็นพยาบาลค่ะ
ครับผม ครับ
อืม
อืม
รับข้าราชการ
ปัจจุบันนี้ลงทุนอยู่อยู่สองสามอย่างค่ะ ก็มีลงทุนเปิดร้านเกี่ยวกับ อ่าขายอะไหล่รถยนต์อย่างเงี้ยค่ะกับเพื่อนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยกำลังเริ่มอ่าลงทุนแบบรีโนเวทบ้าน
ครับ แล้วเป็นไงบ้างครับมีผลกระทบอะไรบ้างไหมครับณปัจจุบันนี้
เออมันก็มีผลกระทบนะคะ คือก่อนหน้านี้เนาะอ่าลงทุนขายอะไหล่รถกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราสั่งของไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่มันติดโควิดการขนส่งจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ของเราล่าช้า
คุณกิ่งครับเห็นวันนี้คุณกิ่งแบบบอกว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่โดนผลกระทบมาค่อนข้างหนักนะครับในวันนี้เราอยากจะรู้กับให้ทุกคนทางบ้านได้รู้ด้วยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมีที่มาที่ไปเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับอ่า
อ๋อค่ะก็คือเดิมทีเนาะอ่าเราก็ลอง
ครับ
ลงทุนไปในหลายๆด้านนี่ค่ะในเรื่องของการเทรดหุ้นเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีความรู้เรื่องการเทรดหุ้นเนาะ แต่เราอ่ะเออมีแบบเพื่อนที่รู้จักกันมานานอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบ
ครับ
เห็นเขาสร้างแบบ อ่าเขาเขาก็จะแชร์แบบว่าเออวันนี้เทรดได้เยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่เราอ่ะไม่อยากจะเรียนรู้ด้านการเทรดเทรดหุ้นด้วยตัวเองเงี้ยค่ะ ก็ไปหลงกลเขาโดยการแบบเอาเงินให้เขาเนาะ แล้วให้เขาไปเทรดต่ออย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรา
อืม
อืม
ไม่ได้เห็นหน้าพอร์ตเองแต่เราเหมือนเหมือนเอาเงินไปให้เขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะรอรับผลกำไรซึ่งเราไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับการเทรดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ แล้ววิธีการตอนที่เขามาแนะนำคุณกิ่งเนี่ยเขาได้พูดอะไรหรือว่าชักจูงอะไรคุณกิ่งบ้างครับตอนนั้น
อืมเขาใช้ประโยชน์จากอ่าความโลภมากของเราเนาะเขาแบบเอาหน้าพอร์ตมาให้เราเออเนี่ยกำไรที่เขาได้นะเขาเทรดให้คนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยค่ะโดยที่เขาไม่ได้อธิบายให้เราฟังว่าตัวที่เราเทรดเนี่ยมันเป็นอะไรมันมีแนวโน้มยังไงมันสามารถซื้อขายคุณสามารถซื้อขายเองได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเหมือนพูดประมาณว่าเออเนี่ยถ้าพี่เอาเงินมาให้ก็คือเนี่ยรอรับผลกำไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาจะการันตีเป็นต่อเดือนหรือต่อสัปดาห์ครับ หรือว่าต่อวัน
อ่าตอนนั้นเป็นตอนนั้นเป็นต่อเดือนค่ะตอนแรกก็คือเดือนแรกก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็หลอกให้เราเหมือนเราลงทุนเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเดือนที่สองมันก็คือหายไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮ
อืมแล้วตอนที่เขาบอกให้เราลงทุนเพิ่มเขามีวิธีการบอกเรายังไงบ้างครับ
อืม ก็คือเขาบอกว่าอ่ะพี่ลองคิดดูแบบอันเนี้ยตอนนี้สมมติว่าพี่ลงทุนหมื่นหนึ่งใช่ไหมพี่ได้กลับมาพันสองพันอย่างเงี้ยถ้าพี่ลงทุนเพิ่มอ่ะพี่ก็จะได้เยอะกว่านี้มากเลยนะเพราะตอนเนี้ยผมมีตัวใหม่ที่จะแบบลงทุนเพิ่มเนี่ยผมมีหลายตัวเลยพี่แบบเนี่ยผมอ่านตลาดโลกตลอดเลยนะพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสำหรับคนที่เคยโดนหลอกหรือว่าเคยตกเป็นเหยื่อนะครับไม่ว่าจะลงทุนในรูปแบบใดก็ตามนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมักโดนล่อด้วยอ่าผลกำไรเสมอจะคล้ายๆคล้ายๆกันหมดเลย
อืม จริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะมันเป็นความโลภเนาะแล้วเราไม่ได้แบบศึกษาอีกอย่างหนึ่งที่ที่เราบกพร่องก็คือเราเชื่อคนง่ายไปอะค่ะแล้วก็เราเห็นแบบเห็นผลกำไรเห็นที่สิ่งที่เขาโชว์ให้เราดูซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าหรือเขาไปก๊อปหน้าเพจของคนอื่นมาให้เราดูอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเชื่อเนาะแล้วก็มันมันเลยทำให้เราถูกหลอกง่ายแล้วเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เราลงทุนอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนิทใจว่าน้องเขาทำกับเราไม่ลงหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่แหละครับคุณโอม
ครับ
หลายๆครั้งนะครับที่ผมฟังนักลงทุนเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผมฟังนะนักลงทุนหลายๆคนก็โดนโดนหลอกจากคนใกล้ตัวเยอะ
อืม
เยอะมากเลยนะครับส่วนใหญ่
จริงครับ มันมาจากคอนเน็กชันนะครับ ส่วนใหญ่เนาะ ก็คือคนที่รู้จักกันนั่นแหละ
ใช่ครับ ก็คือไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วแบบนี้ฮะ
อืม
ตอนนั้นก็คือเราแบบเออเราไม่ได้คิดมากเรามีเงินอยู่ก้อนนึงอย่างเงี้ยแล้วเราอยากอยากลงทุนตอนแรกอ่ะเราก็คิดว่าเออเผื่อใจดีกว่าลงแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลงไปสองหมื่นเนาะอ่ะ
อืม ครับ
พอแบบพอมันได้กลับคืนมาเงี้ยเราก็เชื่อใจเขาไงเราก็ลงไปหมดตัวเลยก็คือทั้งหมดที่เราเสียไปก็คือหกถึงเจ็ดหมื่นบาทเนี้ยค่ะ ซึ่งเราแบบเราก็โอ้โหแบบเรากลายเป็นแบบเข็ดเลยแบบไม่อยากลงทุนกลายเป็นแบบ
อืม
anti กับการแบบเทรดหุ้นมากเลยนะคะซึ่งเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้มองว่าเออจริงๆแล้วการเทรดหุ้นนะมันเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งจะมาเข้าใจตอนแบบไปสัมมนาการเทรดหุ้นเนี่ยค่ะ
นี่แหละครับ อันนี้คือประสบการณ์ของคุณกิ่งคือมีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับคนที่ฟังมันอยู่ณปัจจุบันแล้วก็ใครที่เข้ามาฟังทีหลังนะครับก็ให้นำเป็นไปเป็นวิจารณญาณนะครับสำหรับประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะฮะว่าแบบไหนควรดู
จริงครับ
อ่าควรดูให้ละเอียดนิดนึง
อืม ใช่ใช่ครับแล้วก็มันควรที่จะต้องเริ่มต้นเนาะจากที่มาที่ไปของเงินว่าเราควรลงทุนแล้วเราจะได้จากจุดไหนอะไรยังไงแล้วธุรกรรมเราควรจะเป็นคนที่ควบคุมเองซึ่งตรงเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนพลาดกันบ่อยก็คืออ่านำเงินไปฝากอีกที่หนึ่งแต่ว่าเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ยุ่งในเงินตัวเองรอได้เพียงแค่กำไรหรือการปันผลออกมาเท่านั้นอันนี้ครับเป็นอีกอีกหนึ่งจุดหลักๆที่ทำให้โดนหลอกกันเยอะนะครับนะฮะอันนี้คือถือเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยง
นะครับ ใช่ครับคุณโอม